ห้องน้ำไม่สะอาด ชักโครกก็ไม่กด ฝาขอบชักโครกยังเป็นคราบอีก อันดีกว่า โอ๊ยปุชีปุชีปุชี
เอ้าก็เมื่อกี้เขาแวะปั๊มทำไมไม่เข้าห้องน้ำ
ไม่เอาอ่ะก็ห้องน้ำไม่สะอาดบางห้องชักโครกก็ไม่กดแถมฝาขอบชักโครกยังเป็นคราบอีกอันดีกว่า
โอ้โหพูดสกินมาเลยอ่ะ
ไม่ต้องอั้นปัสสาวะอีกแล้ว อินสุขวันนี้จะมาแชร์เทคนิคเข้าห้องน้ำสาธารณะร่วมกันยังไงให้มีความสุข อย่าสัมผัสโดยตรง หลีกเลี่ยงการสัมผัสพื้นผิว หรืออุปกรณ์ภายในห้องน้ำกดชักโครกก่อนทำธุระ กดชักโครกก่อนทุกครั้ง และอย่าลืมปิดฝาชักโครกก่อนกดทุกครั้งนะคะทำความสะอาดก่อนนั่งทำความสะอาดฝาชักโครกด้วยทิชชู่เปียกหรือทิชชู่แบบฆ่าเชื้อทุกครั้งก่อนนั่ง ใช้เวลาเข้าห้องน้ำให้น้อยที่สุดเสร็จแล้วให้รีบออกไม่ควรนั่งแช่หรือนั่งเล่นโทรศัพท์ต่อนะคะ ไม่เหยียบโถส้วม เพราะว่าถ้าเหยียบบนโถส้วม ระหว่างการขับถ่ายจะมีน้ำในโถกระเด็นขึ้นมา ซึ่งรวมเชื้อโรคได้มากกว่าการนั่งธรรมดาอีกนะ ล้างมือทุกครั้ง อันนี้ไม่ทำไม่ได้เลยนะคะ ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังการใช้ห้องน้ำการรักษาความสะอาดห้องน้ำนอกจากจะช่วยให้ห้องน้ำน่าใช้งานแล้ว ยังช่วยป้องกันเชื้อโรคจากห้องน้ำอีกด้วย มาช่วยกันรักษาความสะอาดห้องน้ำสาธารณะกันนะคะ